เรื่องรองประธานสภาคนที่สอง ว่าจะเป็นใครในพรรคจะเสนออย่างไรเนี่ยความจริงเราก็อยากอยากจะเสนอปรึกษาหารือในเรื่องนี้ในวันนี้แต่หลายท่านก็บอกว่าอยู่ระหว่างเดินทาง นะอาจจะมาประชุมวันนี้ไม่ทัน ก็ก็เลยบอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยคุยกันนะฮะทุกคนก็เห็นว่าอาทิตย์หน้าค่อยคุยกันเพราะว่า ยังไม่ได้ทันตั้งตัว นะยังไม่ได้มีการ พูดจากันในแต่ละภาคเพราะวันนี้ไม่มีการประชุมภาคมีการประชุมพรรคเลยหลายท่านก็บอกขอเป็นอาทิตย์หน้าดังนั้นเรื่องรองประธานสภาก็ก็เลื่อนไปปรึกษาหารือในพรรคในอาทิตย์หน้านะครับก็ไม่มีประเด็นอื่นนะเพราะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสเป็นเรื่องกระทู้ถามสดและกระทู้ถามทั่วไปนะฮะก็อยู่ที่ฝ่ายค้านจะตั้งกระทู้อะไรขึ้นมานะฮะต้องดูว่าวันนี้
สัปดาห์หน้า
คนที่หลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ไปตั้งกระทู้เขาไม่ได้นะก็เอาเท่าที่เหลือ นะแล้วคนที่เข้ามาใหม่บางทีเขายังไม่ทำงานก็ไม่สามารถจะถามได้แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะฝ่ายค้านก็คงจะทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว
เขาจะถามเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา
ก็ก็มีคนมีคนตอบได้อยู่แล้วเรื่องนี้เป็นที่รู้กันทั่วสาธารณะว่ารัฐบาลเขาพร้อมตอบอยู่แล้วไม่ไม่มีเรื่องอะไรน่าหนักใจ
ในพรรคมีการคุยกัน
แล้วตำแหน่งรองประธานสภาค่ะถ้า
เรามา
กัมพูชาเสร็จยัง
เอาแบบ ว่าตกลงตำแหน่งรองประธาน
สภาเนี่ยของเพื่อไทยไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ถ้าตามสัดส่วนในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วตำแหน่งนี้ของ
คือ วันนี้ว่าวันนี้ตามสัดส่วนยังเป็นของเพื่อไทยอยู่ นะครับแต่ว่าหลังจากนี้หลังตั้งตั้งคอรอมอแล้วเนี่ยมีใครพรรคอื่นยังไม่ได้แสดงความเห็นอะไรขึ้นมานะเดี๋ยวก็จะคุยกันได้ไม่เป็นไรหรอกครับฝั่งรัฐบาลใครเป็นก็ได้ นะจะเป็นพรรคโน้นพรรคนี้หรือหลักการเราก็ต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
เห็นเลขาสรบกบอกว่าทางสสอีสานก็มีเสนอตัวแสดงเจตจำนงที่ต้องการจะเป็น
มีมีอีสานนี่เป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดของพรรคเพื่อไทยฐานหลักของพรรคเพื่อไทยก็มีคนเสนอตัวเยอะแยะแต่ก็ต้องมาปรึกษาหารือกันก่อนว่าใครอาวุโสใครเหมาะสมใครจะทำหน้าที่เป็นกลางได้อะไรเราต้องมองดูความเหมาะสมด้วยนะครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรในพรรคเพื่อไทยตกลงก็ได้ครับเรื่องง่าย
สัปดาห์หน้าสัปดาห์
ไม่ใช่เรื่องยาก
มีการเสนอเสนอตัวเยอะไหมคะ
หน้านี่คือรู้ตัว
ก็ก็เริ่มมีในไลน์ในอะไรก็จริงบ้างเท็จบ้างแซวกันบ้างนี่เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยวคุยกันได้จบได้อย่างสบายใจไม่มีอะไรน่าหนักใจในเรื่องนี้
จากอีสาน
ในพรรคมีการวิเคราะห์กันไหมคะถึงกรณีที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ได้มีการพูดกันหรือว่าแสดงความกังวลอะไร
ก็สื่อเรียกผมลงมาก่อนในกำลังประชุมอยู่นะ <laughs> ยังไม่ทันวิเคราะห์เลย
แล้วมีมีมีเบื้องต้นมีการพูดพูดคุยถึงเรื่องนี้กันไหมคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการยื่น ให้ถอดให้ท่านนายก หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของ รัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ตอบประเด็นนี้อาจารย์ครับเชิญครับ
ลงไปยื่น ค่ะ
อาจารย์จะรู้ดีที่สุดอยู่ในเหตุการณ์
จะขยับ
ครับ เอาเลยถามอีกสักอีกสักครั้งว่าอย่างไงนะ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เข้ามายื่น นอกจากถอดนายกแล้วเนี่ยมายื่นถอดจากตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยค่ะ ตรงนี้อะค่ะ มัน
ยังไม่ทันจะเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเลย ยังไม่ได้ทำทำงานเลย ก็ยื่นแล้ว ก็ก็ก็ใช้ ใช้วิจารณญาณดูเองแล้วกันนะครับ ว่า ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
อืมอาจารย์มองว่าไงคะเป็นนิติสงครามหรือว่า ยัง
เมื่อเช้าก็ให้ข่าวไปแล้ว หลายคนก็อยู่ในเมื่อเช้าที่ทำเนียบนะ ก็โดยสรุปอย่างนี้ครับว่าประเด็นขณะนี้ ว่ามีประเด็นว่าท่านนายกแพทองธารเราเนี่ย ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะแต่ว่าโปรดเกล้าลงมาเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วย ทั้งฝ่ายฝ่ายที่เขาค้านเนี่ยเขาก็เห็นว่าไม่สามารถจะถวายสัตย์ได้ นะในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรม ซึ่งผมก็บอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เป็นการหยุดเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะ เขาก็อ้างว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นคุณสมบัติอันเดียวกัน นะเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเรื่องจริยธรรมเหมือนกัน ผมว่าถ้าคุณไปคิดอย่างนั้นก็แปลว่า หมายความว่าศาลวินิจฉัยไปแล้วสิ ว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยผิดจริยธรรม
นายกแพทองธาร
ซึ่งความจริงนายก
นายกแพทองธารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประทานโทษนายกแพทองธารเนี่ยผิดจริยธรรม ซึ่งความจริงศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเลย ถูกไหมฮะ ศาลเขารับคำร้องให้ชี้แจงภายใน สิบห้าวัน สิบห้าวันเขาก็อาจจะสอบพยานสอบนู่นแล้วก็ตัดสิน ก็อาจจะใช้เวลาเดือนสองเดือนอย่างนี้เป็นต้น ก็เมื่อยังไม่วินิจฉัยก็แปลว่าท่านก็ยังอะไรครับบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ ไม่มีกรณีที่ถูกกล่าวหา ไม่มีกรณีที่เป็นการฝ่าฝืนจริยธรรม เราเราเราก็ปรึกษาหารือกันดูแล้วก็คิดว่าถวายสัตย์ได้ นะ ทีนี้วันนี้ก็เอ่อมามายื่นคำร้องอีก ผมก็ถามกลับไปว่าจะยื่นคำร้องว่าอะไรอ่ะ คำร้องเดิมก็ฝ่าฝืนจริยธรรมถูกไหมแล้วอันใหม่จะจะยื่นว่าอะไร ก็ผมก็งงอยู่เหมือนกันจะยื่นอะไร ครับ
เขาเสนอให้สวเป็นคนยื่นแต่ว่าตอนนี้
ก็นั่นนะจะยื่นข้อหาอะไร ผมก็ยังไม่เห็นข้อหาว่ามันมันมันอะไรจะผิด
คือเทียบ ถือว่าอันนั้นเป็นเคสนายกไม่ได้เคสรัฐมนตรีวัฒนธรรมถูกไหมคะถือว่า
ก็ใช่ฮะใช่ก็มัน
แต่พฤติกรรมเขาอ้างว่าพฤติกรรมเดียวกัน เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเงี้ย
แล้วในคำร้องเดิมมันมีไหมล่ะแล้วคำร้องใหม่เป็นยังไงแล้วแล้วแล้วนายกไปทำในขณะเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมหรือเปล่า ก็ชัดเจนอยู่ ถูกไหมครับ
แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็คือท่านสุริยะสามารถนำครม.ทั้งชุดไป
ก็ผมคุยกันแล้วปรึกษาหารือกันแล้วก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
เข้าเฝ้า
ครับ
แล้วหลังจากนี้ท่านนายกก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรม
ครับครับ
ได้อย่างเต็ม
ได้ครับครับ
แต่ว่าคนที่รักษาการนี้จะเปลี่ยน ได้ไหมคะ คนสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้เป็นรองสุริยะ
คือคุยกันอย่างนี้ครับว่า แต่เดิมเนี่ยรองนายกที่รักษาการคือรองภูมิธรรม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่นี้รองภูมิธรรมเนี่ยก็พ้นจากรองนายกไป เพราะนั้นก็มันก็เลยจำเป็นที่ว่าถวายสัตย์ยังไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้พรุ่งนี้ ก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรี นะให้รองภูมิธรรมเนี่ยเป็นผู้รักษาการนายก แล้วก็เรียงลำดับรองนายกไปให้ครม.อนุมัติ พรุ่งนี้ประชุมเวลาประมาณบ่ายสอง ก็จะอนุมัติเรื่องนี้ก็จบ
โอเค
พรุ่งนี้ทางรัฐบาลจะเสนอเลื่อนมติของ Entertainment Complex
นี่ต้องถามท่าน
โอเค
ยังยังยัง Entertainment Complex นี่ไม่ใช่พรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นวันพฤหัส ซึ่งจะเป็นหน้าที่เรื่องของกระทู้สดกระทู้ทั่วไปและก็ญัตติ เรื่อง Entertainment Complex ต้องไปว่ากันอาทิตย์ต่อไปมันเป็นไปได้หมดจะเลื่อนคิดว่าน่าจะเลื่อน หรือจะถอยอะไรก็ต้องปรึกษาหารือในพรรคก่อนวันนี้เดี๋ยวจะกลับไปประชุมสสข้างบนเนี่ยชั้นห้าเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเลยเดี๋ยวลงมาก่อนในตามใจสื่อหมดเลยนั่นเนี่ย
เป็นว่าเป็นไปได้ทั้งเลื่อนทั้งถอยแล้ว
ก็ก็ต้องปรึกษาหารือกันก่อนเพราะฉะนั้นอย่าให้ประธานวิปตัดสินใจเลยพรรคเราเป็นประชาธิปไตยต้องฟังเสียงสสทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณ
สบายใจแล้วนะ
สบายใจรักสุด อาจารย์ ไว้